ไหม เอ็งฟังข้าดีๆนะ อีพินน่ะ มันตายแล้ว มันโดนรถชน ตอนนี้ศพอยู่โรงพยาบาล ผู้ใหญ่กำลังจัดการศพอยู่ เอางี้ เอ็งไปแต่งตัว อาบน้ำไปกับข้าไปรับศพที่โรงพยาบาล
พี่พินตายแล้ว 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 พี่พินตายแล้ว
มันจะรู้ไหมนะว่าไอ้ตายเนี่ยมันเป็นยังไงอะ มันจะเข้าใจไหมเนี่ย
ตอนที่แม่ตาย พี่พินบอกว่า แม่ไปสบาย แล้วแม่ก็ไม่กลับมาหาไหมอีกเลย พี่พินตาย พี่พินไปสบาย แล้วพี่พินจะกลับมาหาไหมอีกไหม แล้วทำไมทุกคนไปสบาย แล้วไหมจะอยู่กับใคร ไหมจะอยู่กับใคร